สัญญาณนกหวีดนะครับ ครูเป่าแล้วเดินทางนี้นักเรียน ระวัง
วิ่ง4 คูณ 100 เมตรเดินเลยครับเดินตามคุณครูกฤษดาไปเลย เสื้อขาวๆไปลูก ใส่หมวก เดินเลยครับเดินเลย4 คูณ 100 เมตร ชาย เราจะแบ่งเป็น2 heat นะครับ heat ที่1มีอยู่3โรงเรียนเอาที่1ที่2 heat ที่2จะมีอยู่4โรงเรียนเอาที่1ที่ถึงที่3นะครับ1 2 3ไป รอชิงชนะเลิศนะครับ
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง บัวโคกมาอยู่ที่ใต้นาขามไปอยู่ที่เหนือ